มาตามคดีดังนะครับ ทนายตั้มร่ำไห้กอดเมีย ศาลยกคำร้องขอประกันตัว หลังวางโฉนด 6 ล้าน ทนายเผยเตรียมยื่นใหม่หลังสอบคำให้การ อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่ผ่านมานะครับ ผมมาเล่าให้กับ เพื่อนๆฟัง ศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันทนายตั้มภรรยา หลังยื่นขอประกันตัววางโฉนดกว่า 6 ล้านบาท ชี้ข้อหามีอัตราโทษสูง หากปล่อยตัวชั่วคราวอาจหลบหนี เจ้าตัวร่ำไห้กอดภรรยา ทนายเปิดเผยศาลยังไม่ได้สอบคำให้การ จึงไม่ให้ประกันตัว โดยนัด วันที่ 7 กุมภาพันธ์ นี้หลังจากนั้นจะยื่นขอประกันตัวอีกครั้ง ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ผ่านมานะครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ศาลนัดไต่สวนกรณีทนายความยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอประกันตัวนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม และนางปทิตาเบี้ยบังเกิดภรรยา จำเลยคดีร่วมกับ พวกฉ้อโกงและฟอกเงิน ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายษิทรากับพวกรวม 7 คนต่อศาลอาญาเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา โดยในช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวนายษิทราและนางปทิตาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลางตามลำดับ เพื่อมาไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ภายหลังไต่สวนคำร้องขอประกันตัวนายษิทราและนางปทิตาภรรยาเสร็จแล้ว ใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมง ล่าสุดเมื่อเวลา 16:10 น.เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนายษิทราและนางปทิตามานั่งรอฟังผลพิจารณาคดี โดยทั้งคู่นั่งข้างๆกัน มีลูกๆทั้ง 3 คน และพี่สาวของนางปทิตารวมถึงญาติและคนในครอบครัวนั่งฟังด้วย ศาลอาญาดำเนินการไต่สวนคำร้องเสร็จสิ้น แล้วมีคำสั่งว่า พิเคราะห์พยานหลักฐานจากทางไต่สวนแล้ว เห็นว่าตามพฤติการแห่งคดี จำเลยที่ 1 และที่ 2 เป็นสามีภรรยา ถูกโจทก์ฟ้องในข้อหาเดียวกัน กับชั้นสอบสวน ซึ่งข้อหามีอัตราโทษสูง แม้ผู้เสียหายรายเดียว แต่ความเสียหายจำนวนมาก และคดียังอยู่ระหว่างสอบคำให้การ หากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว มีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยที่ 1 และที่ 2 จะหลบหนี หรืออาจโยกย้ายทรัพย์สิน อันเป็นการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ในชั้นนี้ จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ให้ยกคำร้อง ภายหลังจำเลยทั้งสองได้ฟังคำสั่งแล้ว ปรากฏว่านายษิทรา หน้าถอดสีร้องไห้ ต่างจากเมื่อช่วงเช้าก่อนจะเอามือลูบหลังโอบไหล่ภรรยา เพื่อให้กำลังใจ หลังจากนั้นครอบครัวของทั้งสองได้โผล่เข้ากอดกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินออกจากห้องพิจารณาคดี และเดินจับมือกันออกไป ส่วนทนายความได้พูดคุยกับจำเลยทั้งสอง ก่อนจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นายพินิจ ลักษณะวิสิทธิ์ ทนายความนายษิทราและนายเริงยศทรัพย์เงินทอง ทนายของนางสาวปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์ภายหลังศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวทั้งสองว่า ในชั้นนี้ศาลมีความเห็นว่าคดีนี้ยังไม่มีการสอบคำให้การ ซึ่งคำให้การศาลนัดสอบในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัว ซึ่งศาลอยากให้ขั้นตอนการสอบคำให้การเรียบร้อยก่อน ส่วนการยื่นประกันตัวนั้นขอดูรายละเอียด และคงไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งในวันนี้ ต้องรอให้เสร็จกระบวนการ เมื่อถามว่าหลังศาลยกคำร้องทนายตั้มได้ฝากอะไรหรือไม่นั้น นายพินิจกล่าวว่า ทนายตั้มตั้งใจแจ้งว่ารอให้ยื่นประกันตัวใหม่ ส่วนจะเป็นวันใดจะแจ้งมาอีกครั้ง โดยในวันนี้มีการเตรียมหลักทรัพย์มาเป็นโฉนดที่ดิน ซึ่งมีการประเมินราคา 6 ล้านบาท ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ของทั้งสองคน คนละ 3 ล้านบาทในการยื่นประกันตัว หลังศาลมีคำสั่งเข้าใจว่าเป็นขั้นตอนหากยังไม่เสร็จ ขั้นตอน ก็จะปล่อยตัวชั่วคราว จะต้องดูว่าในวันสอบคำให้การว่าผู้ต้องหาจะให้การอย่างไร ถ้าหากจำเลยคนใดคนหนึ่ง หากให้การรับสารภาพ ก็เป็นเหตุให้ศาลไม่ต้องปล่อยตัวชั่วคราว แต่หากจำเลยปฏิเสธให้การที่จะต่อสู้กฎหมาย ก็จะได้รับพิจารณาว่าจะได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยทนายตั้มและภรรยายังคงปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา